วันนี้ถือว่า เรากำลังลงทุน เพื่อตัวเอง และเป็นการลงทุนที่ทุกคนจะทำมันไปตลอดชีวิตเอกลักษณ์ของหนูแหม่มที่ทุกคนจำได้ ในบทบาทไม่ว่าจะเป็นเล่นหนังหรืออะไรก็ตามภาพที่จำคือภาพ ผู้หญิงอ้วน ท้วมมีเนื้อผมสั้นนะคะเป็นภาพที่ทุกคนเห็นมาตลอดพอมาเริ่มเล่นละครก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงบ้างเล็กน้อยก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเราต้องหาทางทำอะไรสักอย่างให้มันผอมไหมมาดูกันว่าวิธีที่หนูแหม่มทำเดี๋ยวอ้วนเดี๋ยวผอม ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเป็นระยะเวลาเกือบ 20 ปีในวงการลดน้ำหนักสิ่งที่หนูแหม่มเคยทำมาอันดับแรกเลยกินยาลดจาก90 โลมาเหลือ57 กิโลลดแบบนั้นเลยต้องบอกว่าการกินยาเอฟเฟกต์ของยาคือ ใจสั่น ดีด หงุดหงิดนอนไม่ได้กดประสาทปากเหม็นเบลอลดไหม ลดเยอะมากแล้วก็ อาหารเสริมเนี่ย มีมานานมากแล้วนะคะกินมันมาตลอดสลับกันไปอีกอันหนึ่งที่ทุกคนไม่รู้เคยเจอไหมคะฉีดยาเคยเจอไหมหนูแหม่มไปเจอคลินิกอันหนึ่งต้องบอกว่าฉีดยาอันเนี้ยมีคลินิกอันหนึ่งในวันที่หนูแหม่มเป็นวัยรุ่นฉีดยาเหมือนที่นักมวยต้องการทำน้ำหนัก โดยการฉีดรีดเอาน้ำออกอย่างเดียวครั้งแรกที่ฉีดแล้วน้ำหนักลงแล้วเราก็เชื่อแล้วก็มีศรัทธาเลยว่าเมื่อไหร่ที่น้ำหนักฉันขึ้นฉันต้องไปฉีดทุกอันผอมหมดฉีดยากินยาอาหารเสริมผอมหมดแต่สุดท้ายก็ กลับมาเหมือนเดิม ปัญหาที่จะเกิดจากความอ้วนทั้งหมด การเปลี่ยนแปลงของหนูแหม่มกำลังจะเริ่มขึ้นตรงนี้ค่ะทุกปีเนี่ยพวกเราสองคนผัวเมียจะตรวจร่างกายผลที่ได้เลวร้ายที่สุดในชีวิตที่เคยมีร่างกายมาทีนี้เราเริ่มมาคุยกันแล้วว่าเฮ้ยถ้าวิกฤตขนาดนี้เราจะทำยังไงกับตัวเราเองบ้างพวกเราสองคนก็เลยลองดูว่ามันมีอะไรที่น่าจะทำได้บ้างจัดโยคะเลยค่ะเพราะว่าหนูแหม่มรู้สึกว่าอายุ50เนี่ยมันต้องมีกีฬาที่เหมาะสมกับอายุเรียนโยคะเรียนไปเรียนมา 5-6 เดือนผ่านไปน้ำหนักลงแค่โลกว่าๆเอ๊ะแล้วมันจะผอมยังไงอะแต่สุดท้ายนะคะพอเล่นโยคะไปสักพักหนึ่งโชคดีจุดเปลี่ยนของชีวิตเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งโดยวูดดี้เนี่ยเห็นหนูแหม่มเล่นโยคะบ่อยๆแล้วไม่มีการเปลี่ยนแปลง 5-6 เดือนผ่านไป ก็เลยเข้ามาคุยบอกว่าเขามีโปรแกรม 60 Day Challenge พี่หนูแหม่มสนใจไหม สิ่งที่โปรแกรมที่วูดดี้จัดมาให้ก็ต้องจัดโค้ชมาให้ค่ะโปรแกรมของโค้ชทุกวันอันนี้ 60 วันยังไม่ถึงนะคะตายก่อน เพราะอะไรรู้ไหมคะ สิ่งที่โค้ชแล้วก็ทุกคนทำ ตื่นเช้ามา6โมงเช้าหนูแหม่มต้องตื่นเพื่อที่จะมาเจอโค้ชตอน7โมงเช้าทุกวันยกเว้นวันอาทิตย์อันนี้คือกฎที่เขาจะต้องทำทำไมถึงเป็น60วันเพราะว่า60วันมันจะทำให้เรา เหมือนเราหลอกร่างกายเราแล้วว่าเราทำแบบนี้60วันร่างกายเรามันจำพอมันจำแล้วเนี่ยมันก็จะอยากทำอันเหมือนเดิมที่เราเคยทำมาเราจะรู้วิธีรับมือเมื่อไหร่ที่น้ำหนักมันขึ้นแล้วเราก็จะรับมือกับมันได้ผ่านไปอย่างยากเย็นแสนเข็ญ60วันหนูแหม่มแทบตายบอกเลยแทบตายทะเลาะกับสามีตั้งแต่2อาทิตย์แรกที่ลงมือทำโปรแกรมนี้น้ำตาลมันตก น้ำตาลมันตกทำอะไรไม่ได้เลยหลังจากที่ทุกอย่างเหมือนจะดีนะคะหนูแหม่มดันมีอุบัติเหตุค่ะอันนี้ไม่ใช่แฟชั่นนะตัวเองหนูแหม่มไปผ่าไหล่มาหนูแหม่มออกกำลังกายไม่ได้น้ำหนักมาไหมมา หนูแหม่มพยายามหาตัวช่วยนะคะต้องบอกเลยว่าในวันที่ไม่ได้ออกกำลังกายอะค่ะพยายามหาตัวช่วยแล้วก็ค้นหาว่าตรงไหนคือจุดพอดีสำหรับเราวิธีการนะคะต้องบอกเลยว่าปัจจุบันนี้อาหารเสริมเนี่ยโรงงานมีเยอะมาก เอาทุกปัญหามาแล้วบอกโรงงานโรงงานก็เหมือนเดิมนะคะเรามีสูตรสำเร็จแบบนี้คุณหนุ่มแหม่มใช้ไหมคะเอาไปลองเอาไปลองถ้าถูกต้องเรามีอย.แล้วก็ใส่ชื่อคุณหนุ่มแหม่มแค่นั้นจบหนุ่มแหม่มบอกไม่เอาไม่เอา หนุ่มแหม่มต้องการให้คุณออกแบบใหม่ คุณต้องออกแบบตอบโจทย์ทุกอันที่ทุกคนกำลังเจอปัญหาในขณะนี้ทุกอันที่เป็นปัญหาของคนรอบข้างแล้วก็ตัวหนุ่มแหม่มถูกแก้ไขด้วยเม็ดหนึ่งของเจ้ออกแบบมาแล้วเป็นเม็ดหนึ่งของเจ้คืออาหารเสริมที่สกัดจากสารสกัดธรรมชาติ 100% อาหารเสริมของหนุ่มแหม่มต้องกินข้าวได้ปกติต้องไปคิดดีไซน์มา กินอาหารได้3มื้อไม่อดไม่ใช่ว่ากินเสร็จแล้วฉันไม่หิวต้องหิวแต่กินได้น้อยลงจนในที่สุดเราก็เลยได้1เม็ดอันนี้ของเรามาจาก1เม็ดของเจ้นะคะ หนุ่มแหม่มกิน1เม็ดอันนี้ บวกกับอาหาร3มื้อปกติ1เม็ดอันนี้จะทำให้คุณกินน้อยลงครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งคุณจะรู้สึกไม่อร่อยและไม่อยากกินต่อแล้ว นะคะต่อมาต้องบวกกับการออกกำลังกายอันนี้คือภาพที่หนุ่มแหม่มพยายามถ่ายและอยากให้ทุกคนได้เห็นแต่ไม่ได้หมายถึงว่าอยากให้ทุกคนทำท่าอันนี้ได้นะคะหนุ่มแหม่มรักที่จะทำโยคะก็เลยพยายามถ่ายออกมาเผื่อเราใช้ในคลิปอื่นๆของเราได้นะคะลองดู นี่พยายามเอียงข้างจะได้ไม่ต้องเห็นหน้ามากเห็นตัวข้างหน้ามากเดี๋ยวรู้ว่าอ้วน ไม่หรอกค่ะนี่หนูรู้สึกมีความสุขกับรูปร่างที่กำลังเป็นอยู่ แล้วก็จะไม่ได้คิดจะขึ้นไปแน่นอนน้ำหนักหนูแหม่มลงจากอี1เม็ดเนี่ย2 โลอะ2 โลนี่คือแบบหนูแหม่มไม่ได้คาดหวังจะต้องเป็น10เป็น20เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือความพอใจแล้วกำลังสบายในตัวเรา ไม่ต้องไปหวังเอาอะไรที่มันหนักมากเพราะว่ามันจะทำให้เราทำงานหนักความหวังมากๆเป็นสิ่งดีเราสามารถที่จะหวังได้แต่ต้องบอกกับตัวเองว่าต้องทำงานหนักกว่าที่หนุ่มแหม่มบอกมาหนุ่มแหม่มภูมิใจนะคะไม่ได้คิดว่าชีวิตหนุ่มแหม่มจะต้องไปผอมเท่ากับนางแบบทรงถังน้ำมันอย่างเรา มันไม่สามารถที่จะก้าวข้ามเปลี่ยนทรงได้ เพราะฉะนั้นเราอย่าไปรู้สึกว่าต้องอันนั้นมันกดดันแล้วเราจะทำไม่ได้ วันหนึ่งเราก็จะถอย บอกกับตัวเองว่าทีละน้อย 2 โล 3 โล 4 โล แล้วค่อยๆเก็บสะสม เก็บสะสมนะคะ ไม่ใช่เก็บสะสมไขมัน เก็บสะสมตัวเลขที่เราลดลงไป ให้มันได้ให้มันอยู่ ขอให้ทุกคนทำทุกวันอย่างใจเย็น และทำให้มันเป็นนิสัย อย่าเบื่อ อย่าท้อ เพราะว่าออกกำลังกายเหมือนการหายใจและกินข้าว ให้เป็นอย่างนั้นเลย